สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Beardly React นะครับผมถ้าการเดินทางไปสู่ความสำเร็จเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นจากก้าวแรกใช่ไหมครับงั้นการที่เราจะเป็นแร็ปเปอร์ที่เจ๋งโคตรๆนะฮะมันก็เริ่มจากบาร์แรกเช่นกันครับผมแล้วไอ้บาร์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับไปดูกันเลยบาร์นะฮะก็คืออุปกรณ์สำหรับการเล่นยิมนาสติกอย่างหนึ่งนะครับผมจะเห็นบ่อยในกีฬาโอลิมปิกนะฮะมีทั้งบาร์เดี่ยวบาร์คู่ชายหญิงนะครับทุยคำว่าบาร์ในศัพท์ hiphop เนี่ยนะครับผมใช้เรียกกลุ่มคำนะฮะที่เราจัดวางขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เชื่อมไปยังประโยคต่อๆไปนะครับหรือบาร์ต่อไปนะครับผมหรือถ้าเอาให้เห็นภาพนะฮะก็คล้ายๆกับวรรคของบทกลอนไทยนะครับผมเอาง่ายๆคือบทกลอนไทยนะครับอย่างเช่นพวกกลอน8กลอน4สุภาพอะไรนี้นะครับ1บทนะครับผมจะประกอบไปด้วย4วรรคนะครับ2บาทซึ่งในแต่ละวรรคนะครับหรือว่าแต่ละบาร์เนี่ยนะครับจะมีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ในพยางค์สุดท้ายนะครับหรือว่าคำสุดท้ายเนี่ยนะครับจะมีการใช้สระหรือตัวสะกดที่เหมือนกันนะครับเพื่อให้เกิดความคล้องจองหรือที่เรียกว่า rhyme นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็เหมือนกับการแรปนั่นเองนะฮะซึ่งในพื้นฐานของการแรปนั่นนะฮะ1บาร์เนี่ยนะครับผมจริงๆมันจะมีกี่คำก็ได้นะครับแต่คือต้องให้มันสัมพันธ์กับ beat นะครับผมให้มันสัมพันธ์กับจังหวะของ beat นั่นเองนะฮะซึ่งการที่เราจะดูจังหวะของ beat เนี่ยนะฮะผมเราก็ต้องเปิด beat ขึ้นมาสัก beat หนึ่งนะครับ นะฮะอย่างเช่น beat นี้นะครับผม เวลาที่เราจะต้องนับนะครับว่าใน1บาร์เนี่ยนะฮะควรที่จะอยู่ในช่วงระหว่าง4ห้องของ beat นะครับผมการนับห้องให้นับแบบนี้ครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับผมการที่เรานับ1 2 3 4เนี่ยนะครับเมื่อนับครบ4นะครับให้นับเป็น1ห้องนะครับผมสำหรับ beat ตัวนี้นะครับเพื่อเป็น beat แบบช้าๆนะครับผมดังนั้นใน1บาร์ก็คือ1ห้องนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการที่เราจะนับเนี่ยบางทีเราอาจจะเริ่มนับจากจังหวะกระเดื่องนะครับนับเป็น1นะครับผม แล้วก็นับต่อไปเป็นจังหวะ snare อะไรก็ได้ครับคือจริงๆแล้วนะครับการนับจังหวะเนี่ยนะมันง่ายมากเลยนะครับเหมือนเวลาที่เราฟังเพลงอะไรสักอย่างแล้วเราก็แบบ ปรบมือตามไปครับปรบมือตามไปนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนั่นนะครับคือการนับจังหวะนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างสัก4บาร์แล้วกันนะครับผมกับ beat ตัวเมื่อกี้นะฮะจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับจะอธิบายก่อนนะครับว่าผมอยากให้ผู้พี่น้องนะครับฟังคำสุดท้ายของแต่ละบาร์เนี่ยจะเป็นคำที่ใช้เชื่อมไปยังบาร์ต่อๆไปนะครับผมซึ่งจะมีสระคล้ายกันหรือใกล้กันหรือสระเหมือนกันเลยก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะให้มันเป็นคำคล้องจองหรือกลายเป็น rhyme ขึ้นมานะครับผม4บาร์ไป โย่ เอ้ยสวัสดีวงการฮิปที่ช่วงนี้ฮิตและโด่งดังในไทยมันดังตั้งนานและแค่เพียงพวกคุณยังไม่ได้ใส่ใจจะ run วงการเหรอผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะ run ทำไมพวกคุณทำเพื่อตัวเองไม่ต้องมาบอกว่าคุณทำเพื่อใครย่า นะฮะก็ที่ยกตัวอย่างไปนะครับผมจะสังเกตว่านะครับใน1บาร์ของผมนะครับมีคำเยอะมากนะเหมือนผมบอกนะว่าใน1บาร์เนี่ยจะมีคำกี่คำก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเฮ้ยต้อง fix คำว่าต้องมี8ตัวเหมือนกับกลอน8หรืออะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นนะครับผมก็คือจะใส่ไปกี่คำก็ได้นะครับแต่ว่านะครับพยางค์สุดท้ายหรือคำสุดท้ายของในแต่ละบาร์นะผมจะใส่สระที่เหมือนกันนั่นคือสระไอทั้งหมดนะครับสวัสดีวงการฮิปที่ช่วงนี้ฮิตและโด่งดังในไทยนะฮะสระไอนะครับมันดังตั้งนานแล้วแค่เพียงพวกคุณไม่ได้ใส่ใจนะครับผมใจนะฮะไทยกับใจแล้วนะจะ run วงการเหรอผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะ run ทำไมนะครับผมสระไอหมดเลยนะครับผมพวกคุณนะเพื่อตัวไม่ต้องบอกว่าคุณทำเพื่อใครนะแต่เก็บว่าเป็นสระไอหมดเลยนะครับในแต่ละบาร์คำสุดท้ายของแต่ละบาร์เป็นตัวเชื่อม ไปยังบาร์ต่อไปเพื่อให้เกิดเป็น rhyme นั่นเองนะครับผมและทั้งหมดนั่นนะครับก็คือพื้นฐานนะฮะในการเริ่มแต่งแร็ปจากบาร์แรกนะครับผมก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องนะครับผมที่กำลังศึกษาและชื่นชอบในความเป็น hiphop กันนะครับผมก็นะถ้ามีตรงไหนนะครับผมไม่เข้าใจว่ายังไงนะอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้เลยครับมีเพื่อนๆพี่น้องอยากจะมาตอบให้ความรู้ให้คำแนะนำกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พี่หนวดด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ ฟิว